หอยด้วยนะครับหอย เนี่ยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเรา นี่ทุกคน นั่นโอ้ ใหญ่มากครับ ดู สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาเจอกับช่อง APICHAT Channel นะครับ นะทุกคนก็เราอยู่ในบนดอยนะครับก็เราวันนี้เรามาตกปลาที่ จังหวัดลำพูนนะครับทุกคนโอ้โหก็มาไกลเหมือนกันนะ ก็วันนี้นะครับให้ อาจารย์ยกคนที่สองนะครับ พาไปตกปลานะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวเขา จะพา พาเราไปตกปลาเนี่ยบ่อนี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะได้ไหมนะครับทุกคน โอ้เรามาไกลนะครับ อยู่บนดอยก็วันนี้เรามาตกปลาที่ แม่ตือนะครับเขาเรียกแม่ตือแต่เขาเป็นจังหวัดลำพูนนะครับ ดูบรรยากาศแม่ตือนะครับทุกคน โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวเขา ทานเหยื่อเหยื่อปลานะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ เขาอยู่ พีเตอร์อยู่ อยู่ ข้างล่างนะครับทุกคนเดี๋ยวเขาไปเราจะไปดูว่า เขาทำอะไร
ดิ้นเลย
เนี่ยทุกคนใส่เหยื่อครับเหยื่อปลานะครับ นี่วิธีใส่เหยื่อปลาก็เป็นนี่นะครับ นะทุกคน บ่อนะครับ เดี๋ยวนะทุกคนมีหอยด้วยนะครับหอย เนี่ยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเรา นี่ทุกคน นั่นโอ้ ใหญ่มากครับ ดู เนี่ยทุกคนได้หนึ่งตัวแล้วครับ
เดี๋ยวค่อยใหญ่เลยครับ
โคตรใหญ่ครับทุกคนดูดูดู โอ้โห ปลาจังหวัดลำพูนนี่โคตรใหญ่ครับทุกคนเท่าปลาฉลาเลยนะ ดู คนที่คนกะเหรี่ยงเขาเรียกว่าญาพล
อะไรนะ
ญาพล
อะไรครับผม
<laughs> ก็ปลาไงเรียกญาพลคนกะเหรี่ยงเรียกญาพล นะทุกคนโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้
ไม่มี
ดูดู
ไม่ค่อยมีตัวใหญ่
ก็ใส่เดือนนี่เขาก็เรียกว่าถูกเล่นะ
อะไรนะ
ถูกเละ
ทุกเล็ด
เออถูกเละโอ้ โคเก๋โคตรเก่ง นี่นะทุกคนเขาบอกได้ตัวแล้วด้วย เมื่อกี้
น้ำตักน้ำ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า ดูกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาละก่อนนะทุกคน เนี่ยทุกคนดู ว่า อาจารย์ย่อดูอาจารย์ย่อได้ปลากี่ตัวนะครับทุกคน ดู ปลาอะไรนะ
ปลานิล
ปลาเนื้อทุกคน โอ้โห ปลาจังหวัดลำพูนนะทุกคน ปลาจังหวัดลำพูนนี่ทุกคนดูดู โอ้ทุกคนบรรยากาศวันนี้นะครับทุกคนเบะร้อนมากนะครับดู เรามาตกปลาที่จังหวัดลำพูนที่ อำเภออะไรนะ
พลิ
อำเภอลีนะครับทุกคน ก็ลงมาไกลเหมือนกันนะครับ เราอยู่ดอยก็มาตกปลานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าได้ปลากี่ตัวนะครับทุกคน ดูทุกคนเขาตีอะไรวะ
เสร็จแล้ว
ดูดูทุกคน เขาว่า
ไม้มันก็
ตีอะไรครับ นะทุกคนเขาใจทีแล้วนะครับ นี่เขาได้หลายตัวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาได้ไหมนะครับ ดูไหม
ตัวใหญ่มันไม่ออกมาเมื่อกี้มันออกมา
นะทุกคน
เหยื่อเนี่ยตัวใหญ่
ปลามีเยอะมาก
ลงแน่นะ ลงทับ
โอ้นะทุกคนอาจารย์ย่อบอกว่าจะลงไปจ่าแล้วนะครับทุกคนตกไม่ได้นะครับ ดูว่าเขาจะไปจ่านะครับ ดูดู โอ้ ทุกคนนี่บรรยากาศร้อนมากนะครับเดี๋ยวเราจะกินเบียร์ก่อนนะครับว่า จะไปดูพี่เต้ยได้ปลากี่ตัวนะครับ สาวๆอาจารย์จ้อนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาได้ปลากี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมากินเบียร์ก่อนนะครับทุกคน เนี่ยทุกคน โอ้หลายตัวนะครับทุกคน ว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่นะครับทุกคนที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง APICHAT Channel ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Từ xa đằng kia em đang bước vô, làm cho tim anh nhanh như tăng cầu. Cầm một nhành hồng thật trên tay, baby ơi em xin nhắc đến này.